อ๋ออากาศดีๆแบบนี้ต้องกินแซนด์วิชสินะโอ้รู้สึกหิวขึ้นมาแล้วสิ โคตรอร่อยเลยอ่ะไอใจก็ไม่อยู่ด้วยฮะนั่นอะไรนั่นน่ะฮะ นั่นมันอุกกาบาตนี่นะ ถ้าฉันเจอคนแรกจะต้องรวยมากแน่ๆเลยอ่ะอุกกาบาตไปขายให้กับนาซาโอ้รีบไปเอาไปขายดีกว่าโอ้จะได้รวยๆอ่ะโอ้ โดดีดงโดดีโดดีดงอ๋อนี่มันอะไรกันเนี่ยโอ้อุกกาบาตอย่างนั้นเหรอทำไมก้อนมันเล็กแปลกๆจังเลยอ่ะโอ้ อุกกาบาตทำไมมันก้อนเหมือนเท่าขี้มูกของฉันเลยอ่ะโอ้ทำไมมันเท่าแค่นี้เองอ่ะเออนั่นอะไรนั่นน่ะเฮ้ยตัวอะไรนั่นน่ะตัวอะไรน่ากลัวจริงๆโอ้
ไม่ใช่ตัวอะไรแต่เป็นใครต่างหาก เราคือออปติมัสพราม
คุณออปติมัสแล้วคุณมาที่นี่ทำไมอะครับคุณมาบนโลกเราทำไมอะ
เรามาเพื่อกำจัดเมกะทรอนเจ้าจะช่วยเราด้วยไหมล่ะ
โอกาสแบบนี้นะไม่มีบ่อยๆไปสิครับคุณออปติมัส <laughs> ข้าจะยึดโลกไปดีและข้าก็จะยึดครองโลก <laughs> ใช่ไหมลูกสมุนของข้าเมกะทรอน แน่นอนที่สุดเลยครับบอสเราจะไปจัดการมันกัน เอาถ้างั้นก็ไปกันเลยสิ <laughs> เอาล่ะตอนนี้คุณออปติมัสกำลังตามล่าเมกะทรอนอยู่เดี๋ยวผมจะช่วยสร้างหุ่นยนต์ไปสู้กับมันด้วยนะครับคุณออปติมัสโอ้ โอ้สร้างหุ่นยนต์อ่ะโอ้เอาตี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 โอ้โอ้ตีตีนี่มันช่วยสร้างหรือมาช่วยทำลายเนี่ยโอ้โอเคโอเคตีตีไปเรื่อยๆโอ้ตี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 โอ้ตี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 โอ้เราจะได้ใส่เครื่องประมวลผลแล้วจะได้สร้างเป็นหุ่นยนต์ที่สุดแกร่งโอ้ โอเคสำเร็จแล้วโอเคเอาเข้าเครื่องประมวลผลของฉันเพื่อสร้างหุ่นยนต์ที่แข็งแกร่งออกมาเท่านี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว เชิญพบกับหุ่นยนต์ของฉันออปติมัส 1.00000000
รับทราบคำสั่งรับทราบคำสั่งเยง เยงอย่าเยง เยงโอ้โหเศษเหล็กของมนุษย์ยิงข้าไปเข้าหรอก โอ้ต้องนี่ยิง
ต่อยซ้อมเมกะทรอนย่อ
โอ้ย
ฮ่อฮ่อสำเร็จแล้ว
มาสู้กันสิออปติมัสนั่นแหละนั่นแหละอย่าจัดการมันอย่างนั้นแหละแมกกาทอนจัดการมันเฮ้ยนี่แกทำบ้าอะไรเนี่ยแมกกาทอน
เย่เย่เย่ออปติมัสสู้ๆออปติมัสทำไมทำแบบนั้นล่ะ
โย
อย่าไปดิอย่าไปดิอย่าไปดิโอ้โอ้โยโยเย่เย่ได้อย่างนั้นแหละออปติมัสเย่โยเอวโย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 เย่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 
โยเย่เย่โยกเอวโยกเอวโยกโยกตูดโยกเอวโอ้โยกโยก โยกบุมบุมโยกเออบิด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 อ๋อนี่ท่าเต้นของไซเบอร์ทรอนเนี่ยเท่ไหมโอ้โอ้โอ้โจโจ
ที่บอกจะมากำจัดเมกะทรอนจะมาสู้กับเมกะทรอนก็เพราะเห็นนี่เองอย่างนั้นเหรอโอ้โหทำไมเหตุผลห่วยแตกอย่างนี้ล่ะ
กลับบ้านไปนอนดีกว่า